วันนี้บรรยากาศค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ แดดอ่อนๆพัด แดดอ่อนๆพัด กำลังสบายทีเดียวเลยค่ะ เห็นยอดไม้ต้นนู้นไหมคะ ยอดไม้กำลังแกว่งไกว บรรยากาศตอนนี้หกโมงเย็นกว่าแล้วนะคะ แต่ยังมีแสงแดดค่ะ บรรยากาศวันนี้สดชื่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินกันไปดูต้น Weißer Gänsefuß กันต่อเลยค่ะ ชื่นชมบรรยากาศกันไปพร้อมๆกันนะคะ เห็นเด็กแล้วก็มีผู้คนมานั่งเล่นอยู่ริมสนามเต็มกันไปหมดเลยค่ะ ไปกันเลย ท้องฟ้าวันนี้ค่อนข้างที่จะโปร่งทีเดียวเลยค่ะ เห็นต้นนี้แล้วอดจะแวะไม่ได้ค่ะ ต้นไวท์ดอนใครมีปัญหาเรื่องหัวใจต้นนี้ช่วยได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ อดแวะอดแวะไม่ได้ค่ะ ปีนี้ต้นอาเซลนัทเยอะมากๆเลยค่ะ สงสัย Waruta คงจะเก็บไม่หวาดไม่ไหวแน่เลย ปีนี้เยอะมากๆเลยค่ะ ต้นอาเซลนัส นี่ค่ะ ต้น Weißer Gänsefuß ต้นใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ เมื่อกี้ลูกของเขาค่ะ ลมพัดสบายมากๆเลยค่ะ แล้วมุมนี้ก็เป็นมุมที่ Waruta พามาทำความรู้จักกับต้นโกฐจุฬาลัมพา นั่นก็คือเกาะริมถนนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจักกันเลยนะคะว่าต้นนี้เขามีลำต้นแบบไหนเห็นไหมคะ ลำต้นของเขาจะเป็นลำต้นเดียวขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็จะมีการแตกกิ่ง เห็นไหมคะ แตกกิ่ง แตกก้านมาเรื่อยเลยค่ะ แล้วแต่ละกิ่งเขาก็จะมีแตกกิ่งออกไปอีก จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับโกฐจุฬาลัมพาค่ะ เขาจะมีการแตกสลับกันไปสลับกันมาเห็นไหมคะ นี่คือดอกของเขาค่ะ ใบของต้น Weißer Gänsefuß นี่นะคะ เมื่อตอนเขาเล็กๆ เขาจะเป็นใบที่เป็นใบเหลี่ยมแบบนี้เห็นไหมคะ ใบเหลี่ยมๆแบบนี้ แต่พอเขาโตมาใบของเขาก็จะเริ่มเหลี่ยมหาย เห็นไหมคะ จะกลายเป็นใบที่ไม่มีเหลี่ยม เราเริ่มดูมาจากข้างล่างเห็นไหมคะ ก็จะมีใบแบบเป็นเหลี่ยมๆ โตขึ้นมาก็จะไม่มีเหลี่ยมเห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะมีการแตกกิ่งตามข้อใบ ลักษณะใกล้เคียงกับโกฐจุฬาลัมพาเลยค่ะ มองเผินๆเราอาจจะคิดว่าเป็นโกฐจุฬาลัมพานะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ แล้วใบก็จะเริ่มเรียวขึ้นเรียวขึ้นเมื่อถึงยอดเห็นไหมคะ การนำไปรับประทานก็อย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะคะ นำยอดอ่อน ใบ เมล็ด ดอกที่บานแล้วหรือดอกตูมนำไปทำซุป ทำเป็นสลัด หรือจะเอาไปแทนผักโขมได้หมดเลยค่ะ ต้นของเขานะคะ ต้นนี้สูงอยู่ที่ประมาณเกือบสองเมตรทีเดียวเลยค่ะ นี่คือต้น Weißer Gänsefuß บางคนมองเผินๆอาจจะคิดว่าเป็นโกฐจุฬาลัมพาไม่ใช่นะคะ นี่คือแค่ต้นคู่เหมือนเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บยอดอ่อนๆ ดอกอ่อนๆของเขาไปรับประทานดูนะคะว่าเขาจะมีรสชาติแบบไหน นี่ค่ะ เอายอดนี้ ดอกนี้ นี่ค่ะ โอ้ยอดอ่อนๆ เปี๊ยะๆ เปี๊ยะๆเลยค่ะ อื้อหือ ดูนะคะ ดู Warutaได้พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปบ้านไปล้างแล้วก็ไปนั่งชิมกันเลยนะคะว่า Weißer Gänsefuß ตัวนี้เขาจะมีรสชาติแบบไหน ไปกันเลยค่ะ อื้อหือ บรรยากาศวันนี้สดชื่นมากๆเลยค่ะ อดที่จะถ่ายให้ดูบรรยากาศวันนี้ไม่ได้ค่ะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ แดดส่อง อื้อหือ ท้องฟ้าโปร่งทีเดียวค่ะ แล้วก็ลมก็พัดแบบสบายๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ ต้นไม้ที่ประเทศเยอรมันนะคะ เขาจะมีต้นใหญ่มากเห็นไหมคะ เป็นร้อยๆปีทีเดียวค่ะ แต่ละต้น สูงใหญ่มากๆเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ กลับบ้าน ไปชิม Weißer Gänsefuß ว่าเขาจะมีรสชาติแบบไหน อือหือ เห็นบรรยากาศมุมนี้สวยมาก อดถ่ายอดถ่ายไม่ได้ค่ะ อยู่ใต้ต้นไม้และลมพัดวิววิววิวโห สุขใจมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ อยู่จากห่างจากบ้าน Waruta ประมาณสัก สองนาทีค่ะ อื้อหือ บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะวันนี้ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บยอดอ่อนติดมือไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ ยอดอ่อนๆ ยอดอ่อนเขากระจายเต็มเลยค่ะ นี่ นี่ด้วย ไปค่ะ กลับบ้านได้แล้ว ไปชิมกัน